Vlad and Niki.
ขอโทษนะคะฮัลโหลฮัลโหล หิวจังเลยมีอะไรให้กินบ้าง อ้าวดีจ้าอืมเอาไหนดีอ่ะเอ่อขอไข่ค่ะ
ได้ฮะ
แล้วก็ขนมปังนะอ๋อแล้วก็เออกาแฟถ้วยหนึ่ง
โอเคฮะ
ขอบใจจ้า
นี่ตื่นได้แล้ว อะไรอ่ะอ้าวออเดอร์มาแล้วเนี่ยโอเคจ้า อืมโอเคเลย อ่าฮะ นี่ฮะ
ขอบใจจ้า
อ๋อแล้วก็ไข่สินะได้เลย อ้าวไข่หมดแล้วอ่ะ
เออ ใครโทรมาล่ะเนี่ยฮัลโหล
สวัสดีค่ะสบายดีนะ
อ๋อสบายดีกำลังกินพิซซ่าอยู่ทำไมอ่ะ
หนูจะไปซื้อไข่ที่ไหนอะ
เธอจะต้องไปหาไก่ไง
ไก่เหรออ๋อจริงด้วย นี่คริสเธอจะต้องไปซื้อไข่ได้เลย ไก่จ้าไก่ไก่อยู่ไหน ไก่ อยู่ในนี้เปล่า หวัดดีไก่ขอซื้อไข่หน่อยนะ ขอบใจมากนะ นี่นี่นี่ฉันเอาไข่มาแล้วให้ขอบใจนะ
อ้าวใครโทรมาอีกล่ะฮัลโหล
เออแล้วจะทอดไข่ยังไงคะ
เธอก็ทอดไข่ในกระทะยังไงแล้ว
โอเคค่ะ ได้แล้วนะ
โอ้ยน่ากินจังเลยขอบใจนะโห ร้อนน่าดูอะ อะ อืมอร่อยจัง ฮะเฮ้ยขอบใจนะ อ้าวอืมร้านนี้ทำอาหารเนี่ยอร่อยมากขอบใจนะแต่ว่าฉันยังหิวอยู่เลยฉันเอาอะไรให้กินหน่อยได้มะ
ได้ฮะ อะไรหรอคือลูกค้ายังหิวอยู่เลยได้เลย เดี๋ยวเราจะใส่ผงนัวลงไป ใช่ เฮ้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเอามาเสิร์ฟนะครับ
อ้าว เออเออ
นี่ฮะ
สุดยอดเลยอ่ะโอ้ อืมอร่อยมากๆอ่ะเฮ้ยแต่ว่าฉันอยากกินครัวซองอะมีไหมเออเออเออให้ระวังนะ
นี่ฉันอยากจะได้ครัวซองแล้วก็กาแฟยักษ์ยักษ์อ่ะเดี๋ยวเราจะทำครัวซองฮะโธ่นมหมดแล้วอ่ะ
กินตั้งนานไม่หมดสักที อะไรกันล่ะเนี่ยฮัลโหล
ต้องไปซื้อนมที่ไหนคะ
ไปที่ฟาร์มวัวยังไงแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ป้าไปได้แล้ว วัว วัวอยู่ไหนอ่ะ แล้วก็ใส่นม
โอ้ อะไรกันเนี่ยว้าวนี่มันครัวซองอะไรกันย้ายใหญ่ <laughs> อะคนซะหน่อย อืมอร่อยจัง อ่าขอบคุณมากเลยนะอร่อยสุดๆไปเลย
โอเคฮะได้เวลาเก็บตังค์แล้ว
โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยต้องทำไงเนี่ย
ก็สั่งเยอะก็ต้องจ่ายเยอะละครับ
แต่ว่าจะไม่มีเงินขนาดนั้นนี่นะ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปล้างจานเลยครับ
โอเค
คาเฟ่คาเฟ่
ฮะ อืม ลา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 มาเลยจ้า ดูสิจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีฮะ
อ๋อขอพิซซ่าถาดหนึ่งได้ไหม
นะฮะ
โอเค
ได้เวลาทำพิซซ่าแล้วโอเคทำแป้ง
ลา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 
เกือบเสร็จแล้วฮะ อ๋อ ใส่มะกอกมะเขือเทศผักแล้วก็เห็ด ใส่ชีสด้วยนะ เย้
มาลองชิมกันเลยนะ <laughs> หรอ นี่มันไม่ใช่พิซซ่าของจริงนี่นา
อุ้ย
อ๋องั้นเราก็มาทำพิซซ่าของจริงเลยดีมะ
ได้
ไปเร็วเข้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
บูมหน่อย
เย้
จ้าดา วันนี้เราจะมาเข้าคลาสทำพิซซ่ากันเนอะ เอาล่ะล้างมือก่อนเลย
เรียบร้อย อ่าฮะ
วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากันนะจ๊ะ เย้
เย้
และวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ก็คือแป้ง เกลือ ยีสต์ น้ำ แล้วก็น้ำผึ้งจากนั้นเราก็มาทำซอส
จ้ะ
เอาละขั้นแรกเลยนะ เราจะต้องผสมแป้งเข้ากับเกลือ ยีสต์ผสมเข้ากับน้ำ แล้วก็น้ำผึ้ง หืม จะต้องอร่อยแน่นอนเลยอ่ะ อ้าว เฮ้ย ได้ไหม
ได้ฮะ
โอเค แล้วอะไรต่อคะเอาทีนี้ก็โรยแป้งได้เลยค่ะ จากนั้นก็เอาแป้งที่เปียกเนี่ยลงไป แล้วก็ขยำนวดให้ทั่วเลย สุดยอด เอาล่ะได้ถาดพิซซ่ามาแล้ว <laughs> ดีไหมจ๊ะ ทีนี้ก็คลึงเลยนะคะ แล้วก็ใส่ซอส ตามด้วยชีส
ฮะผมทำซอสเสร็จแล้ว อ่าฮะ
แล้วก็ใส่ชีสจ้ะ
เรียบร้อยแล้วฮะ เย้เย้ ได้แล้ว
ยังไงก็รอสิบห้านาทีนะจ๊ะ
ฮะ
น้องอยากจะทำลายไหนดีจ๊ะ ยูนิคอร์นไหม หรือว่าแตงโมดีอะฮะ แตงโมกับปลาฉลามเหรอ โอเค งั้นเราก็มาทำยูนิคอร์นกันเลยเนอะ หนูชอบไหมจ๊ะยูนิคอร์น
ครับครับ ผมอยากจะทำเป็นปลาฉลามอ่ะ แล้วก็ใส่ครีบมันนะ อ่าฮะ เสร็จแล้วครับ
อ้า พิซซ่าได้แล้วกินเลย <laughs> อืม
อืมใหญ่
อร่อยไหมจ๊ะ
เหรอ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ ทีนี้เราก็รู้แล้ววิธีการทำพิซซ่าของจริง
ใช่ใช่ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย